สวัสดีคุณผู้ชมผู้ติดตาม Facebook Fanpage The Room 44 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินคอปเตอร์นะครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่ายังไม่จบไม่สิ้นกับคดีของนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับคุณผู้ชมที่ถูกเจ้าหน้าที่ จับตัวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยวันนี้นะครับจะมีคุณเคนโดและก็คุณอี้แทนคุณนะครับ จะเดินทางมาเปิดเผยหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่บอกว่านายสามารถเนี่ยมีเอี่ยวเกี่ยวข้องและบริษัท The iCon เนี่ยก็มีเอี่ยวเกี่ยวข้องกับการเปิดค่ายซิมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีหลักฐานที่คาดว่าจะมัดตัวให้นายสามารถเนี่ยยังติดคุกได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับว่ามีการ บอกว่าจะอดอาหารประท้วงจนกว่าจะได้รับความยุติธรรมจนกว่าจะได้ปล่อยตัวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็มีที่แถลงข่าวอยู่บริเวณด้านหน้านะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะมีสื่อมวลชนเนี่ยมาดักรอกันแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวเขาคาดว่าจะมีการแถลงข่าวตรงบริเวณตรงด้านนี้นะครับของหน้า DSI วันนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งกำหนดการเนี่ยบอกว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเช็คสัญญาณก่อน อ้าวทำไมมันไปไลฟ์ไหนอะ เอา ก่อนยกเลิกก่อน เฮ้ยเป็นอะไร